สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับนี่เลยนะครับ ผมมีรถตู้พรีเมียมนะครับ Hyundai GrandStarex นะครับ เป็นตัวพรีเมียมนะครับ เป็น วี พี แท้ๆจากโรงงานเลยนะครับ ออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ คันนี้นะครับมีราคาอยู่ สองล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับขาดทุนไปให้แล้วนะครับล้านกว่าบาทเลยนะครับ และคันนี้เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ดูแลศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ คู่มือ book service นะครับ ประวัติศูนย์นะครับ คันนี้นะครับ ประวัติชัดเจนสวยงามมากๆเลยนะครับ และนะครับก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ preview ทั้งภายในภายนอกตัวรถสำหรับคันนี้กันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ Hyundai GrandStarex นะครับ สองจุดห้า Premium นะครับ มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และคันนี้นะครับ ราคานะครับสุดว้าวมากนะครับ วันนี้นะครับ ผมให้ส่วนลดไปเลยทันทีนะครับ คันนี้นะครับ หกหมื่น บาทไปเลยนะครับ เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ราคาออกห้างป้ายแดงนะครับ อย่างที่ผมแจ้งเบื้องต้นนะครับ สองล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ขาดทุนไปให้แล้วนะครับ ล้านกว่าบาทเลยนะครับ วันนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้โอ้โหต้องย้ำเลยว่าได้รถสวยนะครับ ไมล์เพียงหลักหมื่นนะครับ ดูแลศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ คู่มือ book service นะครับ มีให้ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และได้เป็นรุ่น วี พี ป้ายดำจากโรงงานเลยนะครับ ต้องย้ำก่อนว่า Hyundai GrandStarex เนี่ยเขาจะมีเพียงแค่ สอง รุ่นย่อยเท่านั้นนะครับ ก็คือจะเป็นตัวพรีเมียมก็คือจะไม่มีเคาน์เตอร์ และรุ่น วี พี ก็คือจะมีเคาน์เตอร์และทีวีสไลด์ขึ้นมานั่นเองนะครับ คันนี้คือจะเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ ไม่มีเคาน์เตอร์นะครับ จะได้ในส่วนของ อาร์ ที วี เพดานมาแทนนั่นเองนะครับ นอกนั้นออปชั่นเหมือนกันหมดต่างกันแค่เคาน์เตอร์คั่นกลางเท่านั้นนะครับ และโดยส่วนตัวผมชอบมากๆเลยนะครับ ตัวพรีเมียมนะครับเพราะเขาจะมีพื้นที่นะครับใช้สอยนะครับเยอะมากนะครับ กว้างกว่าเดิมนะครับคนขับก็สามารถปรับเอนได้นะครับ หรือนะครับ ผู้นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ก็สามารถ ปรับเอนนอนได้นะครับ พื้นที่นะครับค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับกันอย่างละเอียดเลยนะครับนี่และสำหรับนะครับโฉมนี้นะครับเป็นโฉมใหม่ Minor Change นะครับเครื่องยนต์ เอ สอง มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ cruise control นะครับทีวีเพดานนะครับมีให้ครบนะครับนี่ได้ป้ายทะเบียนดำนะครับ ป้ายทะเบียนดำคืออะไร คือรถรอยอหนึ่งก็คือรถ นั่งส่วนบุคคลนะครับไม่เกิน เจ็ด ที่นั่งนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็คือรถ เจ็ด ที่นั่งแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เปิดปิดแบบออโต้ด้วยนะครับไฟตัดหมอกมีให้ และตัวรถคันนี้นะครับจะได้เป็นสีดำนะครับเป็นสีที่ยอดฮิตยอดนิยมมากๆเลยนะครับสำหรับรถตู้พรีเมียม สีดำนี้จะเสริมอำนาจบารมีของเราดีมากๆเลยนะครับนี่และสำหรับล้อแม็กอลลอยนะครับสำหรับ Hyundai GrandStarex เนี่ยเขาจะได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับเป็นแม็กซีซี่แบบนี้เลยนะครับและคันนี้ได้ยางใหม่นะครับอ่า Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตุ่มยางหน้ายางนะครับนี่ก็สามารถใช้ต่อได้นะครับอีก หนึ่งถึงสอง ปีได้สบายๆเลยนะครับเพราะคันนี้ใช้มาน้อยจริงๆนะครับไม่เพียง หกหมื่น โลเท่านั้นนะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่จะได้ในส่วนของกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับหรือกล้องรอบคันนะครับช่วยในการขับขี่ของเราดีมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและนะครับคันนี้นะครับผมต้องแจ้งให้ละเอียดเลยนะครับว่าคันนี้ตัวคศผลิตเนี่ยเขาจะผลิตปี สองพันสิบแปด นะครับจดทะเบียนนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับทำไมถึงจดปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะคันนี้นะครับเขาเป็นรถนะครับค้างสต็อกนั่นเองนะครับก็คือเจ้าของเดิมเนี่ยออกรถมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ book service ต่างๆนะครับเข้าศูนย์มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับรถนะครับแตะพื้นก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับจะเป็นรถค้างสต็อกของเขานั่นเองนะครับไม่มีวางจำหน่ายนะครับไม่มีผลิตแล้วนั่นเองนะครับผลิตเป็นล็อตสุดท้ายนั่นเองนะครับแต่และให้ดูเลยนะครับออปชันนะครับนี่จะได้ประตูนะครับอัตโนมัตินะครับหรือประตูไฟฟ้านะครับจากโรงงานเลยนะครับตรงรุ่นนะครับทางซ้ายและขวานะครับเบาะนี่ครับเขาจะเป็นเบาะ วี พี หัวหมอนมิกกี้เมาส์เป็นหนังแท้เลยนะครับมาจากนะครับ Made in เกาหลีเลยนะครับสำหรับอันนี้นะครับปรับไฟฟ้านะครับพนักพิงรองน่องเป็นไฟฟ้าทั้งหมด และยังมีพรมนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับนี่เป็นพรมตรงรุ่นของเขาตัว GrandStarex นั่นเองนะครับนี่เป็นผลขนๆแบบนี้เลยนะครับถ้าใครกลัวเปื้อนก็สามารถเอาพรมยางนะครับมาปูได้อีกหนึ่งชั้นนั่นเองนะครับมีนะครับเพดานนะครับก็คือมีจอมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนี่ประตูสไลด์นะครับลื่นปื๊ดแบบนี้เลยนะครับและระบบห้ามเบรกนะครับได้ดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อแล้วนั่นเองนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องรอบคันกล้องถอยหลังมีมาให้ครบนะครับนี่รุ่นย่อยของเขาก็คือจะเป็นอา Hyundai GrandStarex ตัวพรีเมียมนั่นเองนะครับนี่และเวลาเปิดนะครับนี่เปิดได้ง่ายแบบนี้เลยนะครับ นี่และเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับ ให้ดูนะครับอ่ารอยตะเข็บเม็ดอาร์คร่องน้ำต่างๆนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีขันนะครับ ไม่มีขยับนะครับ sealer นะครับ เดินตรงเดินเรียบแบบนี้เลยนะครับ และร้านเรารับประกันนะครับว่าไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ ออกห้างป้ายแดงมาเลยนะครับ และเบาะแถวสุดท้ายนะครับนี่พลาสติกนะครับกันรอยตรงนี้นะครับ นี่ยังอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ และเบาะสำหรับ Hyundai GrandStarex เนี่ยเขาสามารถปรับเอนได้นะครับ นิดหน่อยนั่นเองนะครับ นี่ผมปรับให้ดูนี่สามารถปรับเอนได้นะครับ นี่เอนได้แบบนี้เลย แต่ถ้าเป็น Hyundai เอส วัน เนี่ยไม่สามารถปรับเอนได้เลยนะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับออปชันด้านในนะครับสำหรับตัวรถคันนี้กัน และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Hyundai GrandStarex คันนี้นะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทนะครับมีครบนะครับสองชุดนะครับ นี่เราเสียบบิดสตาร์ทได้เลย นี่โหเสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับ เข้าสู่ตลอดสำหรับคันนี้นะครับ และเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับ ให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ จะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ สีเบจแบบนี้นะครับ รอบคันเลยนะครับ ปีกเบาะนะครับ ไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับ ได้รถไมล์หลักหมื่นนะครับ เข้าสู่ตลอดนะครับ และสำหรับแผงประตูนะครับ จะเป็นโทนสีครีมหรือสีเบจนะครับ มือจับเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ อ่า มีนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับ โอ้โห ดีไซน์สวยงามมากนะครับ มีแอร์แบ็กระบบความปลอดภัยคู่หน้าเนี่ยมีมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และหน้าจอนะครับ คันนี้ได้หน้าจอ touch screen มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีออปชันมีเดียพื้นฐานเนี่ยมีมาให้ครบถ้วนนะครับ และยังนะครับมี สาม กล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนั่นเองนะครับ หรือกล้อง Smart View สามร้อยหกสิบ องศานะครับ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์กระยะถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์นะครับ โชว์ตัวเลขดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ มีเลือกโหมดออโต้ก็ได้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ power power outlet ตรงนี้นะครับ หนึ่ง จุด และสำหรับตัว minor change เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันนะคืออุ่นเบาะนะครับ ได้ทั้งร้อนทั้งเย็น อ่า สีส้มๆก็คืออุ่นร้อนนั่นเองนะครับ อ่า สีฟ้านะครับก็คืออุ่นเย็นนะครับ ใช้ตอนไหนก็คือกรณีเราจอดรถตากแดดนะครับ เราสามารถเลือกโหมดนะครับ นี่ลมเย็นได้เลยนะครับ นี่เฉพาะเบาะคนขับนั่นเองนะครับ และสำหรับเลขไมล์นะครับคันนี้นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับพวงมาลัยหนังนะครับ multifunction นะครับมาพร้อมด้วยนะครับแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับ และระบบช่วยการขับขี่ก็คือ cruise control นั่นเองนะครับ และสำหรับคู่มือการใช้งานนะครับสำหรับคันนี้นะครับมีให้ครบอย่างแน่นอนนะครับรถสวยๆแบบนี้ไมล์หลักหมื่นแบบนี้นะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของอ่าคู่มือการใช้งานหน้าจอนะครับ คู่มือการใช้งานตัวรถนะครับนี่เป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับ มีให้ครบแบบนี้เลยนะครับ และยังมีในสิ่งที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือสมุดรับประกันหรือ book service นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับ อย่างที่ผมแจ้งเบื้องต้นนะครับ คันนี้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ มีการออกรถนะครับอ่าให้ดูกันช้าๆชัดๆเลยนะครับนี่วันที่ส่งมอบรถนะครับ ก็คือปี ส องพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ แต่คศผลิตตัวรถคันนี้เนี่ยก็คือปี สองพันสิบแปด นะครับ ลูกค้าออกรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด และจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับนี่ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ นี่ที่ผมแจ้งนะครับ ดูแลศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ ไม่มีว่างไม่มีเว้นนะครับ เช็คระยะนะครับ ตามรอบของเขาเลยนะครับ นี่ล่าสุดสามารถดูตรงนี้นะครับ อ่าเช็คระยะมาล่าสุด นี่ลูกค้าสามารถเช็คระยะที่รอบถัดไปก็คือ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโล นะครับ นี่อันนี้เป็นป้ายแขวนจากศูนย์ฮุนไดนั่นเองนะครับ นี่ สามารถดูแลนะครับ เข้าศูนย์ที่อ่ารอบถัดไปได้เลยนะครับ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ให้ดูเลยนะครับ ความหรูหราของรถนะครับ รุ่นท็อปสุดเนี่ยป้ายแดง สอง ล้านกว่าเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ นี่ประตูไฟฟ้าจากศูนย์เลยนะครับ ซ้ายขวานะครับ เบาะ วี พี นะครับ เป็นทรงหัวหมอนมิกกี้เมาส์นะครับ เป็นหนังแท้นะครับ จากโรงงานเลยนะครับ Made in นะครับ เกาหลีเลยนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับอ่าสองตัวนี้คือปรับไฟฟ้าคือรองน่องตรงนี้นะครับ แล้วก็อ่าพนักพิงตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนี่นี่ปรับเอนนอนได้เลยนะครับ หรือรองน่องนะครับ เราก็สามารถปรับได้นั่นเองนะครับนี่สองตัวเลยนี่ ปรับเอนแบบนี้เลยนะครับรองน่องต่างๆนะครับ นี่ปรับขึ้นลงนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ สามารถปรับเอนนอนได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ และจอนะครับ นี่เขาจะมีจอเพดานมาให้สำหรับตัวพรีเมียมนะครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว วี พี นะครับเขาจะมีเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับ นี่พลาสติกกันรอยนะครับ ยังอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่าหน้าจอเพดานนะครับเขาก็จะลิงก์ภาพนะครับ จากหน้าจอหลักด้านหน้านั่นเองนะครับ ระบบแอร์นะครับ เย็นทั่วห้องผู้โดยสารแน่นอนนะครับฮุนไดทำระบบแอร์มาได้ดีมากๆเลยนะครับ แอร์เย็นมากนะครับ มี สอง ตู้นั่นเองนะครับ ตู้หน้าและตู้หลังนั่นเองนะครับ ฝ้าเพดานนะครับใสสะอาดมากๆเลยนะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ โครงสร้างด้านหน้านะครับ ภายในเครื่องยนต์สำหรับคันนี้กัน และนี้นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้านะครับ ภายในเครื่องยนต์นะครับ แก้มสองฝั่งซ้ายขวานะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขันนะครับ ไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ และคันนี้ได้รับการตรวจรับประกันโครงสร้างนะครับ จากสถาบันนะครับ One Two Car Inspection นะครับ ได้รถสวยเกรด A มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องยนต์นะครับใสสะอาดมากนะครับ ไมล์เพียง หกหมื่น โล เข้าศูนย์ตลอดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้ามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เครื่องตัวนี้อึดถึกทนนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ไม่จุกจิก ไม่กินน้ำมันนะครับ นี่ และเวลาปิดแค่นี้เองนะครับ ปิดง่ายนะครับ ดูแลบำรุงรักษาง่ายนั่นเองนะครับ และนะครับสำหรับคันนี้ก็คือ Hyundai GrandStarex นะครับ สองจุดห้า วี พี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาวันนี้นะครับ เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์ ซื้อสดไม่มีบวกแวตนะครับ ซื้อจัดไฟแนนซ์ เครดิตดีก็สามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองจุ จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซื้อได้ทุกจังหวัดนะครับซื้อได้ทุกอาชีพนะครับเรามีไฟแนนซ์นะครับรองรับทุกไฟแนนซ์นะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับเหนือใต้ออกตกหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเราก็มีไฟแนนซ์รองรับนะครับทุกจังหวัดทั่วประเทศนั่นเองนะครับหรือสนใจนะครับอยากเข้ามาชมคันนี้นะครับคันจริงที่หน้าร้านเรานะครับสามารถ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองนะครับเป็นภาษาไทยนะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนนะครับกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับอยู่ติดกับโลตัสไซน้อยบางบัวทองนนทบุรีนะครับเปิดทุกวันทำการนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับถึงหกโมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับวันหยุดก็เปิดนะครับเข้ามาเลือกชมรถสวยๆกันได้ทุกวันเลยนะครับและตอนนี้เราก็มีรถให้เลือกนะครับครบทุก segment เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเก๋งพรีเมียมนะครับรถ เอส ยู วี นะครับมีครบทุกยี่ห้อนะครับหรือเป็นรถตู้พรีเมียมนะครับเกียร์แกงคาร์นิโวนะครับ Hyundai เอส วัน นะครับ Hyundai GrandStarex Hyundai Staria Alphard นะครับ Vellfire โหมีครบทุกรุ่นย่อยอย่างแน่นอนนะครับสนใจก็สามารถติดต่อนะครับกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok หรือทางเว็บไซต์ ไลอ้อน คาร์ Thailand ของเรานะครับหรืออยากจะวิดีโอคอลนะครับดูรถจริงนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับให้ละเอียดมากกว่านี้นะครับก็สามารถติดต่อนะครับทีมงานของเราได้นะครับเรามีทีมงานคอยให้คำปรึกษานะครับทุกช่องทางเลยนะครับและนะครับก่อนที่เราจะทำงานส่งมอบรถนะครับเราก็ทำการล้างขัดเคลือบสีทำสปาฆ่าเชื้อให้ใหม่นะครับก่อนส่งมอบนั่นเองนะครับลูกค้าได้รถสวยสภาพนางฟ้าสภาพพร้อมใช้งานพร้อมเดินทางกันอย่างแน่นอนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ถูกช่องทางด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับรถเข้าใหม่นะครับที่เราอัปเดตกันต่อเนื่องแบบนี้นะครับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ